รื่องแรกก็คือเรื่องของการที่จะปิดสถานที่ต่อ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการผ่อนปรน เรื่องที่3คือการที่จะ ขออนุมัติหลักการเรื่องของมาตรการที่เราจะผ่อนปรน แล้วก็เรื่องที่4ของเรื่องที่เราหลายๆคนอาจจะถามกันก็คือเรื่องสุรานะครับ ครับขออนุญาตเริ่มจากเรื่องแรกนะครับ ด้วยคำสั่งฉบับประกาศทั้ง7ฉบับเนี่ยทุกอย่างจะมีคำสั่งถึงวันที่ 30 เดือนนี้นะครับ ซึ่งทุกคนคงทราบอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเรารอให้มีการประชุมที่หลัง หรือประชุมวันที่ 29 หรือ 30 มันจะอาจจะทำให้มีการขาดช่วงกันระหว่างที่ยังไม่มีการประกาศอะไรเพิ่มเติม ดังนั้นคณะกรรมการโรคติดต่อโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้มีการ ต่ออายุเรื่องของสถานที่ที่ทำการปิดทั้งหมดก็คือเรื่องของที่มีความเสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์หรือสถานที่อื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ก็ได้มีการขอมติที่ประชุมในการที่จะต่ออายุสถานเหล่านี้ให้สถานที่เหล่านี้ให้ไปสอดคล้องกับพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินในเรื่องของการที่ปิดสถานที่ ในเรื่องของการที่ปิดสถานที่นะครับ ให้ ปิดถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของมาตรการการผ่อนปรนสถานที่ 8 สถานที่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายในตอนหลัง โดยหลักการ8สถานที่ที่ผ่อนปรนทางคณะกรรมการก็ได้มีการอนุมัติในหลักการแนวทางในการที่จะปฏิบัติ โดย 8 สถานที่นี้จะให้เปิดได้ แต่ต้องมีมาตรการ ซึ่งผมจะอธิบายในช่วงหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องที่3นะครับก็คือการที่จะให้มีวันที่เปิดตรงกับวันที่ประกาศทางศบคซึ่งคาดว่าจะประกาศภายในวัน2วันนี้ว่าจะเปิดในวันไหน เนื่องจากทำไมเราไม่ประกาศให้เปิดก่อนเลย คือเรามีประเด็นเรื่องของการที่คนจะมารวมตัวกัน ถ้าสมมุติว่ามีการเปิดที่ไม่พร้อมกันกับ จังหวัดอื่นๆ อย่างเช่น เปิดร้านตัดผมในกรุงเทพมหานคร ที่เดียวทำให้คนบริเวณปริมณฑลก็อาจจะมาตัดผมในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นมติที่ประชุมจึงมีความเห็นว่าให้ทางรัฐบาลหรือศบคเป็นผู้กำหนดวัน ถ้ามีวันไหนที่เขากำหนดว่าให้เปิดหรือมีมาตรการผ่อนคลาย ซึ่งผมคิดว่าคงประกาศภายในวัน2วันนี้ เราก็จะเปิดให้วันเดียวกันกับเขาครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องสุรานะครับ เรื่องสุรามติที่ประชุมก็มีเหมือนกันว่า เพราะว่าเราได้มีการห้ามจำหน่ายสุรา ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันนี้นะครับ ถึงวันที่ 30 เมษายน เราได้มีการให้งดจำหน่ายสุรา ดังนั้นถ้าเกิดทางรัฐบาลมีมาตรการที่จะให้งดจำหน่ายสุราเพิ่ม เราก็จะทำการให้งดจำหน่ายสุราให้สอดคล้องกับทางรัฐบาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากรัฐบาลเห็นควรว่าไม่ให้จำหน่ายสุรา เราก็จะทำการพิจารณาอีกทีครับดังนั้นก็ทุกอย่างจะมีการพิจารณาในหลักการก่อน ทีนี้สิ่งที่ทุกคนคงรอคอยกันคือสถานที่อะไรบ้าง และต้องทำอย่างไรบ้าง ทั้งหมดที่ผมจะอธิบายนะครับ ข้อมูลทั้งหมดจะมีการลงไปที่ 4 ช่องทางนะครับ 1 คือ เว็บไซต์ของกรุงเทพมหานคร 2 คือ Facebook ของ สำนักประชาสัมพันธ์ 3 คือ Facebook ของผู้ว่าอัศวิน และ 4 คือ Facebook ของทุกสำนักงานเขตดังนั้นรายละเอียดที่ผมอธิบายไปมันจะมีมากมากค่อนข้างจะมากหน่อยก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนไปตามรายละเอียดซึ่งเราจะอัปโหลดไปในวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องร้านอาหาร ร้านอาหารทั้งหมดที่ผมจะพูดถึงคือไม่รวมในห้างสรรพสินค้านะครับ ก็คือร้านอาหารที่อยู่นอกห้าง ก็ไม่รวมร้านอาหารที่บางส่วนเขาบอกว่าอยู่นอกห้างแต่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่รวมเหมือนกันนะครับ เพราะเรานับรวมที่อยู่นอกห้างจริงๆอะฮะทุกคนคงทราบรายละเอียดดี ซึ่งก็จะมีมาตรการ 3 ทุกอย่างมาตรการผมจะอธิบายเป็น 2 อย่างนะครับ มาตรการบังคับกับมาตรการแนะนำและทั้งหมดจะมีการแบ่งเป็นมาตรการสำหรับผู้ดูแล มาตรการสำหรับผู้ใช้บริการ และก็มาตรการสำหรับผู้ให้บริการด้วยนะครับ สำหรับร้านอาหารนะครับ สิ่งแรกที่ผู้ดูแลต้องทำการดูแลก็คือ 1 คือมีการตรวจคัดกรองอุณหภูมิพนักงานทุกคนและลูกค้าทุกคน 2 คือจัดการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1.5 เมตรสำหรับการนั่งรับประทานอาหารในร้าน 3 คืองดให้บริการในลักษณะที่ลูกค้าประกอบอาหารที่โต๊ะเอง เช่น ชาบู สุกี้ ปิ้งย่าง แต่ยังสามารถสั่งมาได้นะครับ แต่ไม่ให้มานั่งประกอบบนโต๊ะเอง อย่างเช่นมานั่งต้มเองอะไรอย่างเงี้ยครับ 4 คืองดให้บริการบุฟเฟ่ที่มีลายอาหารที่ลูกค้าตักเองหรือหยิบเอง แต่สามารถให้บริการบุฟเฟ่ที่สั่งจากรายการอาหารได้ 5 คืองดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด หรืองดดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดในร้านด้วยฮะทีนี้คือที่เราบอกว่างดดื่มในร้านด้วยทำไม มันอาจจะซับซ้อนหรือเปล่า คือเรากลัวที่กรณีที่เขาไปซื้อนอกร้านมา แล้วก็หิ้วมานั่งกินในร้านก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับนั่นคืองดการเล่นดนตรีหรือแสดงสด จัดให้มี ฉากแผ่นใสกั้นระหว่างลูกค้าและอาหาร คงไม่ใช่ลูกค้าที่นั่งทานนะฮะลูกค้าที่เวลาเดินไปเลือกอาหารอย่างเช่นร้านข้าวแกงก็ต้องมีการกั้นฉากกั้นให้เรียบร้อยว่าไม่ให้คนสามารถพูดและน้ำลายเข้าสู่อาหารที่กำลังตั้งรออยู่ได้ฮะ ต่อไปจัดให้มี ที่ล้างมือพร้อมสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ 70% สำหรับทำความสะอาดณจุดทางเข้าออกบริเวณต่างๆของร้านอาหารตามความเหมาะสมของพื้นที่ ต้องทำความสะอาดสุขาทุกชั่วโมง หากไม่สามารถปฏิบัติได้ให้งดให้บริการสุขา ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญทางการแพทย์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสุขาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะแพร่กระจายเชื้อได้ดี โดยเฉพาะเวลาที่กดชักโครก ถ้ามีเศษอุจจาระอยู่ก็อาจจะกระเด็นใส่หน้าได้ ดังนั้นเราต้องเน้นประเด็นนี้มากนะครับ ต่อไปคือการทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ด้วยน้ำยา ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเช่นโซเดียมไฮโปคลอไรด์น้ำยาฟอกขาว 0.1% ทุกครั้งเมื่อลูกค้าใช้นะฮะ ทำความสะอาดพื้นทางเดินราวบันไดห้องน้ำลูกบิดจับประตูหรือเคาน์เตอร์ด้วยผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อเช่นผงซักฟอกไฮโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์นะฮะ อย่างน้อยวันละ1ครั้ง อีกอันหนึงที่สำคัญก็คือร้านอาหารที่ติดเครื่องปรับอากาศนะครับต้องมีมาตรการในการเปิดปิดร้านอาหารเป็นช่วงเวลาเพื่อเว้นช่วงเวลาในการทำความสะอาดและการระบายอากาศทุกๆ2ชั่วโมงนะครับโดยให้ติดป้ายประกาศที่เป็นรอบๆในการทำความสะอาดไว้หน้าร้านด้วยนะครับ มีมาตรการเข้มงวดกับการทำความสะอาดภาชนะจานชามช้อนส้อมและอุปกรณ์ต่างๆ การต่อซื้ออาหาร